สวัสดีครับผม Coach Honda นะครับ วันนี้นะครับผมจะแนะนำผู้เข้าประกวด Men Health นะครับของปี สองพันสิบหก นะครับเป็นทีมงานของ V Fitness นะครับทีม Coach Honda นะครับคนแรกครับแจ็คกี้ นะครับคนที่สองอ๋อง และคนที่สามอาร์ตครับ โปรแกรมวันแรกสำหรับการที่จะเตรียมตัวนะครับโปรแกรมวันแรกคือกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับเราจะเล่นนะครับลักษณะ circuit วนไปนะครับสามเซตนะครับเซตละยี่สิบครั้งท่าแรกนะครับอุปกรณ์นะครับดัมเบลนะครับสิบหกกิโลนะครับ shoulder press นะครับดัมเบล shoulder press อันที่สองนะครับเป็นไหล่ด้านข้างอันที่สามนะครับก็เป็นตัว press แต่ว่าเป็นตัวบาร์เบลนะครับอ่ะมาลองเริ่มกันเลยดีกว่านะครับประจำสถานที่นะครับ คนละยี่สิบนะครับ หันหน้าทางกล้องเลยครับมา สามสองหนึ่งครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเร็วครับมาเจ็ดเร็วหน่อย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด come on สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกลงลึกนิดนึงสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอเคครับสำหรับอุปกรณ์ อ่าเอาครับมา มาครับมาหนึ่งสองสาม หนึ่ง ขอสิบห้านะครับครั้งนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามขออีกทีครับสิบสี่อีกทีหนึ่งสุดท้ายสิบห้าโอเคครับขอบคุณดีมากครับมานะครับสุดท้ายของเซตนี้ครับมา ครั้งนี้เหลือแค่สิบสองทีพอครับ มา หนึ่งสองสามครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเคพัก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  โอเค นะครับพักหายใจนิดนึงนะครับสามสิบวิ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเริ่มเลยครับมา ยังเสียไม่ได้ ยืดเส้นหน่อยก่อนนะเข้ามา หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสิบห้าทีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่วันว่า โอเคมาเยี่ยมครับ ขอสิบสองครั้งครับมา หนึ่งสองสามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสองที่ เก้าวันมอสุดท้ายสิบโอเค เซตสุดท้ายสิบทีนะครับ มาสิบที สิบทีครับ หนึ่งดีมากครับนิ่งมากสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าวันมอสิบโอเคครับ หายใจนะครับสิบวินะครับสุดท้ายนะครับ นะครับรอบนี้ขอนะครับท่าละสิบทีพอนะครับรู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างครับ
เหนื่อย
รู้สึกไงบ้างครับ โอเค สุดท้ายนะครับเซตสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมหัวไหล่ของวันนี้นะครับมาเริ่มสิบทีครับ หนึ่งสิบทีครับมาสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า come on สิบโอเคเยี่ยม หมดครับมา สิบทีสิบที ครับผมมาครับ หนึ่ง สอง ไหลมามาสามสี่โอเคโอเควางครับมา อ่ะเด็กกิ้งต่อมา หนึ่ง สอง สองอีกสามที สาม สี่วันมา ห้าโอเคครับ โอเคมาถึงนี้ครับ ครับ วิธีการเล่นลักษณะนี้นะครับจะเป็นการเล่นลักษณะต่อเนื่องนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยครับทำงานตลอดเวลานะครับปกติเวลาเราเล่นท่าเดียวนะครับสิบห้าทีเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อจะไม่ทำงานโหลดหนักขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราลองเล่นท่านี้มาต่อท่านี้ท่านี้นะครับลักษณะ circuit เนี้ยกล้ามเนื้อมันจะทำงานได้มีประสิทธิภาพแล้วก็นะครับทำให้ใยกล้ามเนื้อฉีกขาดมากที่สุดนะครับทำให้กล้ามเนื้อพัฒนาได้ดีนะครับก็ลองนำเทคนิคไปใช้ดูนะครับว่า โหด ดิบเถื่อนอย่างนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ โปรแกรมหน้านะครับ เป็นโปรแกรมอกนะครับ ต้องติดตามนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมและก็น้องๆนะครับ ขอตัวไปใส่เสื้อผ้าทำงานก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ แบม